ที่ทุกคนอยากรู้หรือไม่อยากรู้ราคาค่า renovate ทั้งหมดเท่าไหร่กี่หลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
Damn, Zeus, you too cold, bruh. What you doing?
One bad bitch, and she do what I say so. Two big forties and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Order before, not a blueberry fango. One five four, and we straight to the store shit. Two small bands just to take you out real quick. Three more hoes, pull up, I'm fucking shit. That's how it goes. Big bands, I'm throwing shit. One bad bitch, big bands, I'm throwing shit.
สวัสดีจ้าทุกคน ต้องแต่งตัวเต็มยศนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าพาทุกคนเนี่ยมาขึ้นบ้านใหม่พร้อมกันจ้า ตื่นเต้นอยู่เลยอะก็คือจริงๆแล้วอะฟิล์มมาอยู่ที่ห้องนี้อะครับประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วทดลองใช้ห้องน้ำทั้งสองห้องคือถ้ามันพังหรือว่ามีอะไรต้องซ่อมแซมอะไรเงี้ยก็จะได้แจ้งช่าง renovate ได้ถูกต้องเนาะประมาณสองอาทิตย์กว่าๆแล้วแหละมันก็เริ่มเข้าที่ดีแล้วก็ถือว่านี่เป็นการ renovate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้าทุกคนใช้เวลาในการ renovate กินระยะเวลาไปประมาณแบบกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมโอ้โห ประมาณห้าเดือนเต็มๆราคาค่า renovate ทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่คุณแม่เขาเป็นคนบวกให้ทั้งหมดนะครับนับก่อนว่ากี่หลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลัก หนึ่งล้านสองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทถ้วน ตอนแรกอะเราตั้งงบไว้ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนไงแต่ว่านี้มันเกินมาก็ ก็โอเคแหละก็คือทำบ้านอะทุกคนมันก็ต้องมีมีเกินกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการร้องเพลงขึ้นบ้านใหม่ก่อนดีกว่า เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ทุกคนนะคะเราจะมาเริ่มจากเดินเข้ามาเลยแล้วก็จะเจอตู้ทางขวามือนะจ๊ะตู้รองเท้าจ้า ฟิล์มก็ได้วัดขนาดทำการแบ่งชั้นตอนแรกอะเรากะว่าจะวางได้ชั้นละห้าคู่แต่ความเป็นจริงแล้วมันได้แค่ประมาณสี่คู่เองนะจ๊ะทุกคนชั้นรองเท้ากับชั้นโชว์ตรงนี้ราคารวมกันอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทจ้านี่มันก็จะเป็นแบบแบ่งเป็นที่ใส่ของครึ่งหนึ่งด้วยแล้วใส่รองเท้าครึ่งหนึ่งด้วย ก็คือบานปิดก็จะเป็นแบบว่า soft close ด้วยนะทุกคน ช้าจัง นี่ โอเค <laughs> นี่ ต่อไปมาต่อกันที่ตู้ทางด้านซ้ายมือเลยนะจ๊ะที่มีน้องแบบิกอยู่นะจ๊ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ที่ทำเป็นตู้อย่างเงี้ยเพราะว่าอยากจะครอบเบเกอร์ตรงนี้เอาไว้ด้วย เป็นไม้ลายเดียวกันทั้งห้องเลย ประตูนี้นะทาสีใหม่นะครับ ซึ่งทางคอนโดเขาไม่ได้ให้เปลี่ยนประตูใหม่นะ แต่ว่าเราเปลี่ยนสีใหม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น digital door lock ของเยลราคา แปดพันเก้าร้อย บาทจ้า มาดูกันที่ผนังลามิเนตนี้นะ มันเป็นเสาโครงสร้างของคอนโดฟิล์มก็เลยเอาไม้ลามิเนตเนี่ยมาปิดทับทั้งสามด้านเลยนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ หกพัน บาทจ้า ต่อไปก็คือม่านนะจ๊ะ มันมีความผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆ อันนี้คือได้ทำการแก้ไขและราคาม่านนะครับสองชั้นนะ สามพันสองร้อยหกสิบสี่ บาท ส่วนผนังข้างบนนะครับก็คือเราจะกรีดผนังแล้วก็เอาราวม่านขึ้นไปแอบเอาไว้ข้างบน มันจะทำให้ห้องดูสูงแล้วก็ไม่อึดอัดนะจ๊ะทุกคน อันนี้แนะนำเลย มันจะดีแล้วก็ดูสวยงามจ้าต่อมานะจ๊ะทุกคนจะเป็นผนังสุดฮิต feel like แบบว่าอยู่คาเฟ่ที่เมืองฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทจ้า
La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs.
นอกจากผนังที่ติดคิ้วแล้วนะครับ มีประตูด้วยนะ ฟิล์มเป็นคนออกแบบอยากให้มันมีความแบบโปร่งหน่อยไม่ไม่ให้ห้องดูแคบอะเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขอแวะพูดถึงเฟอร์นิเจอร์หนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือโต๊ะตัวนี้เป็นสิ่งที่ให้ช่าง renovate เป็นคนทำให้นะครับ ลายหินอ่อนเนี่ยฟิล์มเป็นคนไปเลือกเองที่สยามตากนะครับ ซึ่งสยามตากจะเป็นโกดังหินอ่อนที่แบบใหญ่แล้วก็มีลายให้เลือกเยอะมาก หลังจากที่ฟิล์มเลือกหินอ่อนเสร็จนะครับ ช่าง renovate เขาก็ไปจัดการทำขาตั้งให้นะครับ รวมแล้วนะครับ ทั้งหินอ่อนและขาตั้งอ่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ถือฤกษ์นี้ในการแบบว่ามาแกะขาโต๊ะพร้อมกันดีกว่า ไม่ได้แกะสักทีอ่ะด้วยความที่เรากลัวมันเก่าอ่ะทุกคนสวยมากดูดิ อันนี้ฟิล์มเรียกว่าห้องน้ำแขกนะครับ ก็คือเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องรับแขกนั่นเองนะห้องน้ำจะมีค่ารื้อถอนห้องน้ำเดิมนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ ผนังก็จะเป็นสีขาวนะครับ ราคาผนังเนี่ยทั้งหมดนะครับ ซื้อที่แกรนด์โฮมนะครับ ราคาตามนี้เลยจ้า ส่วนพื้นเทอเรสโซ่นะครับ เป็นแบบสีฟ้าเขียวนะครับ ราคาก็ตามนี้จ้า นี่ก็คืออ่างน้ำที่ใหญ่ขึ้นมานะจ๊ะ นี่กระจกก็จะมีไฟด้วยนะ เนี่ยมันเปิดปิดได้อย่างนี้ อืม อืม นี่ห้องน้ำก็ประมาณนี้จ้า และต่อมาเรามาดูห้องนอนเล็กกันดีกว่านะครับ ซึ่งห้องนอนเล็กอ่ะฟิล์มได้ดัดแปลงให้มันเป็นแบบห้องเก็บสต็อก แล้วก็ห้องทำงานในอนาคตนะครับ คือห้องนอนเล็กอ่ะไม่มีอะไรมากเลย ฟิล์มให้มันแบบเป็นโล่งๆไม่มี built-in อะไร คือมีแค่ม่านนะครับ ม่านตัวนี้นะ ราคา หกพันแปดร้อยสี่สิบ บาท สวยดูดีนะจ๊ะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อมาเรามาดูห้องครัวกันเลยดีกว่า ซึ่งห้องครัวมันก็ยังไม่ได้เสร็จซะทีเดียวเพราะว่าต้องมีเตาอบด้วย ด้วยความที่ฟิล์มต้องรออีกประมาณหนึ่งร้อยวัน น้องจะมาถึงที่ประเทศไทยนะครับ เว้นว่างเอาไว้ก่อน ประตูบานเลื่อนนี่ ก็คือเป็นไม้ texture เดียวกันกับเคาน์เตอร์เลย built-in ใหม่ทั้งหมด ตู้ก็จะเป็นแบบง่ายๆสองชั้นอย่างนี้ เอาไว้เก็บจานเก็บขนมแห้งอะไรนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แค่เคาน์เตอร์นะทุกคน นี่คือไม้สัก ช่าง renovate เขาแนะนำมานะครับ เป็นไม้สักสำหรับทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ โอ้โห ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่วนตู้ลอยนะครับ ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท อันเนี้ยก็จะมีราคาของมันอยู่ เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้นะครับ ของฮาเฟเล่นะจ๊ะ ถัดจากห้องครัวออกไปก็จะเป็นระเบียงนะครับ อันนี้เป็นระเบียงซักล้าง ก็จะมีตู้ซักผ้านะครับ แล้วก็พื้นตรงเนี้ย ตอนแรกกับฟิล์มจะทำเป็นระแนงไม้ ด้วยความที่กระเบื้องเนี่ยมันเหลือ ก็เลยเอามาทำข้างนอก ราคากระเบื้อง อันนี้กระเบื้องตรงนี้สวยมาก มันให้ feel แบบครัวประเทศอังกฤษอะเนาะ ซึ่งเราก็ไม่เคยไปหรอก แต่ว่าเรารู้สึกอย่างนั้นนะครับ ราคาก็คือราคาตามตามที่ขึ้นเอาไว้เลยจ้ะ ซื้อที่แกรนด์โฮมจ้ะ มาจ้ะทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูห้องนอนใหญ่กันนะจ๊ะ feel แบบว่าสีชาชาชาโนตู้ตรงนี้บิวให้มันเป็นเหมือนหัวเตียงไปด้วยเลย แล้วก็ช่าง renovate เขาก็ทำฐานเตียงมาให้ ส่วนฟูกเนี่ยเราก็ซื้อมาเองนะครับ หัวเตียงอ่ะฝั่งตรงเนี้ยมันจะเป็นเสา ซึ่งเราไม่สามารถเปิดได้ แต่ตรงเนี้ยเปิดได้ นี่ นี่ก็คือเปิดได้นะจ๊ะ คือระบบปิดมันจะเป็นระบบแบบ อย่างเงี้ยเขาเรียกระบบอะไรอะ <laughs> ระบบสปริงเหรอ ตรงนี้อะทั้งหมดนะทุกคน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมตั้งแต่โต๊ะนั้นมาถึงชั้นตรงนี้เลยนะทุกคน ส่วนที่ฟิล์มชอบอีกอย่างหนึ่งในห้องนี้นะครับ ก็คือ walk-in closet ประตูนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เราทำเพิ่มเข้ามานะครับ ราคาประตูนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ประมาณนั้นนะ คือตอนแรกอ่ะเราลองไปดูที่อีเกียแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ sizing อ่ะมันไม่แบบพอดีกันเป๊ะอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจให้ให้น้าเป็นคนทำให้ดีกว่า เขาจะได้แบบทำไซส์อะไรให้มันแบบเป๊ะๆตรงนี้ไปเลยนะครับ Walk in closet ก็คือจะไม่มีฝาตู้นะครับ เพราะฟิล์มรู้สึกว่าตรงนี้ประตูมันเยอะแล้ว เพราะมีทั้งประตู walk in closet แล้วก็มีประตูห้องน้ำแล้วในห้องน้ำก็มีประตูห้อง shower อีกตู้เสื้อผ้า เรายังจัดระเบียบให้มันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่งอยู่มาแค่สองอาทิตย์เองอะเนาะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูห้องน้ำกันเลยดีกว่าจ้าดูจากประตูเนี่ยก็คือมีความแบบดัดจริตของเราอยู่เบาๆนะครับ นี่ แล้วก็ห้อง shower ก็จะเป็นตู้แก้วนะครับ แล้วก็มี rain shower อย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้เราก็ใช้ สาม เอ็ม นะครับ ไม่ต้องเจาะผนังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตู้กระจกนี้ราคาเท่าไหร่นี่อย่างนี้เลยนะจ๊ะ บานอย่างนี้เปิดเข้ามาอีกนะครับ นี่ อะไรประมาณนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ เคาน์เตอร์ข้างใต้ก็จะเป็นหินอ่อนเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ ห้องนี้ฟิล์มอะทาสีด้วยโทนสีชานะครับ ไม่ได้แบบติดวอลเปเปอร์เหมือนข้างนอก ข้างนอกก็จะมีการติดวอลเปเปอร์ด้วยนะครับทั้งห้องรับแขกเลยนะครับ ไม่รวมฝั่งที่เป็นผนังคิ้วนะ ร้อนมากนะจ๊ะ ต่อไปจะมาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนได้เคยเห็นไปแล้วแม้แต่ห้องยังไม่เสร็จก็ตามนะครับ ก็คือบานเฟียมข้างหลังนี้เองนะครับ อันนี้ฟิล์มก็มีม่านปิดนะครับสองชั้นก่อน ข้างหลังก็จะเป็นบานเฟียมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูราคาบานเฟียมกันก่อน ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดให้ดูกันดีกว่า ราคาของพื้นที่เป็นระแนงไม้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นระแนงไม้พลาสติกที่ทำเลียนแบบไม้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท มันก็จะมีค่าแบบเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น air conditioner ตู้ซักผ้านะครับ ตู้เย็น จริงๆอ่ะรวมๆกันแล้วอ่ะก็คือราคานั่นแหละ ถ้ารวมๆแล้วอ่ะราคาคอนโด สองจุดเจ็ด ล้าน บวกกับค่า renovate อีกหนึ่งล้าน ก็เหมือนเราซื้อคอนโดใหม่นะครับ ได้แบบที่เราสามารถออกแบบเองได้ทั้งหมดนะครับ รักออกแบบไม่ได้แต่ว่าห้องที่เราอยู่สามารถออกแบบเองได้จ้า ถ้านอกจากงาน renovate ทั้งหมดแล้วนะครับ พื้นฟลอร์ทั้งหมดนะครับที่เนี่ยที่เป็นพื้นแบบ เอส พี ซี อย่างเงี้ยนะครับ ราคาพื้น เอส พี ซี ทั้งหมดนี้นะครับ รวมค่าปูแล้วก็ค่าปรับสภาพรื้อถอนทั้งหมดแล้วนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ทั้งห้องเลยนะ ยกเว้นห้องครัวนะครับที่ไม่ได้ทำกับห้องน้ำนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นคลิป ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักทีนะครับในการ renovate เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของตกแต่ง decoration เล็กๆ น้อยๆ ต้นไม้อะไรเงี้ยโซฟานะครับ เป็นแบบว่า room tour พาดูเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มุมสวยต่างๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็คอยติดตามมาตลอดนะครับ อยากให้ห้องนี้สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ให้ทุกคนได้ดูทำอาหารทำขนม หรือจะเป็นการแต่งตัวต่างๆ ใน Reels ใน ไอ จี Story หรือ TikTok ก็ตามนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม filmpawis ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนไว้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า เกิดเป็นกระเทยต้อง strong ถึงจะมีใครเขาจะมองว่าพวกเราไม่ดี อยากบอกว่ากระเทยนั้นเป็นมิตรกับทุกชีวิตบนโลกใบนี้ พวกกูก็มีหัวใจ